รถคันนี้นะครับน่าจะเป็นคันแรกที่ขายไม่หมดนะฮะอัปเดตเกมมาใหม่แล้วยังอยู่นะครับอีก สองพันแปดร้อย คัน <laughs> ยังคงอยู่อัปเดตมาใหม่วันนี้มีอะไรบ้างขวามือตรงนี้เห็นเห็นเลย อ่ามันรุ่นอะไรยี่ห้ออะไรไม่แน่ใจหรือว่าคันเดียวกันเดี๋ยวนะอ๋อ skin ใช่ไหม skin หรือเปล่าหรือว่ายังไงสุ่มอีกแล้วฮะอาทิตย์หนึ่งนะครับมีเวลาอาทิตย์หนึ่งสุ่ม ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ โอเค Storage มีอะไรอัปเดตไหม Storage ปกติเหมือนเดิมคุณลุงชื่ออะไรอ่ะเป็นเพื่อนลุงแดนหรือเปล่าเหมือนเดิมแล้วนี่อะไรเนี่ย อาร์ วี Quest อ๋อรถบ้าน เฮ้ยรถบ้านรถบ้านคือกลางคืนมานานไงช่วงนี้นอนกลางทะเลทรายไปเลยเอารถบ้านมาให้เลยเป็น quest ฮะฟรี อาร์ วี Quest คือทำ quest ไม่ต้องซื้อ ทำยังไงเก็บยี่สิบห้า comic นะฮะหนังสือการ์ตูนแล้วก็เอามาให้เขาเก็บหนังสือการ์ตูนใส่กระเป๋าแล้วก็เอามาให้นาธานอ๋อหลังจากเล่นเสร็จใช่ไหมเก็บได้ก็ใส่กระเป๋านาธานไม่เอาเป็นหนังสือไม่เอาเป็น Robux ไหมนาธานแล้วก็อันนี้อัปเดตหน้านะฮะอีกอาทิตย์หนึ่งนะครับเริ่มจะมีต้นไม้แล้ว มีต้นไม้ใบหญ้าขึ้นมา โอเค เฮ้ยเกือบเกือบเมื่อกี้เกือบนิดเดียวไม่หยุด น่าจะเป็นรถนะฮะ น่าจะไม่ใช่ skin แต่ที่เหลือนี่คือ skin หมดเลย สามรอบยังไม่มาฮะ ครั้งที่สี่ สี่สิบ spin เอ๊ะเดี๋ยวนะ รอบนี้ไม่แถมฝาขวดเหรอ ซื้อสิบ spin เนี่ยได้พันฝาขวดใช่ไหมครั้งที่แล้ว รอบนี้ไม่แถม บั๊กแน่เลย <laughs> ผมนึกว่าแถมให้ โอ้ยเกม ไอ้ตรงบั๊กตรงที่แบบอย่างเงี้ยทำไมแก้ได้บั๊กที่เป็น gameplay ทำไมไม่แก้ ไม่มาสักที <laughs> เออ กี่รอบแล้วเนี่ย <laughs> เปลี่ยนได้ไหม ไปหาอย่างอื่นก่อนได้ไหม โอ้โห หนึ่งเปอร์เซ็นต์ยังไม่มาเลยครับ โอ้โหมาแล้วต้องให้บ่น <laughs> Nightshade หนึ่งเปอร์เซ็นต์หน่อยสิอีกสักอันหนึ่ง อีกสักอันหนึ่งอื้อหือไม่จอดโอ้โอเคไม่เป็นไร <laughs> มาดูว่าเป็น skin หรือว่าเป็นรถ น่าจะเป็นรถ เหมือนคราวที่แล้ว เป็นรถใช่ไหมเป็นรถครับ Nightshade เอาสีแบบ original ก่อนแล้วกันสีดั้งเดิมของเขา มันมีอะไรแตกต่างกันบ้าง ไปลองดูกันอ๋อท้องฟ้าแจ่มใสจังเลย <laughs> สุ่มได้แล้วก็สบายใจ รถอยู่ไหนรถอยู่ไหน รถมาแล้วแถมน้ำมันให้ด้วย ดูเครื่องหน่อย เครื่องเดิมอีกแล้วคือมีอันนี้เนี่ยรถจะ control ดีขึ้นใช่ไหมขอทดสอบดูดึงเบรกมือก่อนแป๊บหนึ่ง โอ้ที่นั่งคือแบบ <laughs> ใกล้พวงมาลัยมาก ต้องนั่งแบบหลังตรงไอ้ดึงแล้วนี่ เบรกมือก็ดึงแล้ว ทำไมรถยังขยับ มันขยับไหมอันนี้ขยับนี่ไง เอาละฮะรถคันนี้นะครับ มาทดสอบอันนี้ดูก่อนเลย ทดสอบการถ่ายน้ำมัน ดึงล้อออกมา น้ำมันไหลไหมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวออกมาข้างนอกเลย น้ำมันไม่ไหล อ้าวผลักไม่ได้ ผลักไม่ได้อีกแล้วคันนี้มันจะมีอยู่คันนึงอ่ะคันไหนหน้าก่อนหน้าที่ผลักไม่ได้เหมือนกันนี่ยังไม่ทันไรเลยนะ บั๊กแรกมาแล้ว ความนี่คือจบเลยฮะผลักไม่ได้ครับ ลองถอดสองล้อดูน้ำมันไหลไหม น้ำมันไม่ไหล และนี่คือ Nightshade นะฮะมันดูมีความเข้มมากกว่านะหมายถึงทรงทรงของรถเหมือนเป็นนกเป็นเหยี่ยวนะฮะ มีความคมในการออกแบบดีไซน์ที่มากขึ้น test แบบล้อปกติก่อน ล้อปกติเครื่องปกติ เดิมๆที่ให้มา อัตราเร่งนั้น ก็เร็วประมาณนึงฮะ เทียบกับคันนู้นถ้าเป็นล้อใหญ่คือแป๊บเดียวถึงร้อยอันนี้ใช้เวลาประมาณนึงแต่แต่แต่รถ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  รถสายมาก เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาแบบกว้างๆไม่ได้เลยฮะจะคว่ำเมื่อกี้ ร้อยห้าสิบร้อยหกสิบไป ได้อยู่คือต้องค่อยๆเลี้ยวอ่ะ อย่ากระชากทีเดียว ค่อยๆกด สองร้อยกว่า อันนี้วิทยุ ปุ่มไฟไม่มี โอ้สองคันแล้วนะคว่ำครับ หงายไหม ออโต้หงายไหม ออโต้หงายไหม ไม่หงาย <laughs> ไม่หงาย เรียบร้อย คว่ำทีหนึ่งคือจบเลยเปิดประตูหน่อยอ่ะเปิดประตูไปโอเค แล้วก็ออกออกครับออก ออกอ่ะฮะ รถดีรถดี คู่ครัวรถดีคือถ้าเกิดคว่ำแบบประตูอยู่ด้านข้างเนี่ยยังพอยกได้นะแต่คว่ำอย่างนี้คือไม่ได้เลยฮะเออลองดูน้ำมันสิ แกะน้ำมันออกไหลอยู่นี่ไง แล้วเวลาจะถ่ายน้ำมันคือต้องคว่ำรถอย่างนี้แล้วจะขับต่อยังไง เนี่ยอันเนี้ยคือผลักได้เห็นไหมแต่คันเมื่อกี้คือกดไม่ได้เลยนะครับ speed ได้ประมาณสองร้อยกว่าผมว่าเปลี่ยนล้อใหญ่เลยแล้วกัน เนี่ยเบรกมือ เบรกมือไม่ทำงานฮะ รถมันไหลเอง เบรกมือไม่ทำงานรถผลักไม่ได้ เฮ้ยดึงประตูสิ เอออ๋อที่ดึงอยู่ตรงนี้เหรออันนี้ ดึงไกลๆไม่ได้ฮะดึงได้แค่ตรงนี้ speed เป็นยังไงความเร่งเป็นยังไง พอๆกันครับอัตราเร่ง เพิ่งจะร้อยกว่าดูเหมือนจะไม่เร็วขึ้น สองร้อย โอ้โหเลี้ยวไม่ได้เลย พอเกินสองร้อยไปปุ๊บกดซ้ายกดขวาไม่ไปตามเลยฮะ เนี่ยอันนี้ยังกดไปเห็นไหมซ้ายขวายังพอได้นะฮะ แต่พอสองร้อยปุ๊บคือไม่ไปเลยครับต้องกดก่อนล่วงหน้าสักพักหนึ่งเลยอ่ะ สองร้อยอ่ะเนี่ยเนี่ยเนี่ยพอสองร้อยปุ๊บ ยากมากเพราะว่าล้อมันไม่อยู่นิ่งไง ล้อมันเนี่ยล้อมันอันนี้ เออ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกลับมากลับมากลับมา ไม่กลับโอ้โห จบเลย ไม่เหมือนแม็กลาเรนอะถ้าล้อใหญ่คือเร็วมากคันนี้ล้อเล็กเร็วกว่าล้อใหญ่นะครับหนังสือการ์ตูน มันน่าจะ spawn อยู่ในบ้านนะแต่ว่ากระเป๋าเราเนี่ยเหมือนจะเก็บได้แค่สี่ช่องเองอะ โอ้โหบ้านบ้านยกสูงครับกันน้ำท่วม บั๊กนี้อยู่มา สองสาม อัปเดตแล้วนะยังเหมือนเดิม บ้านไม่บ้านไม่เป็นบ้าน เออเสียงเอ้ยนี่ไง comic เจอแล้ว อ๋ออยู่ตรงนี้ <laughs> ก็ว่าเสียงพี่ใกล้จัง เออยิงไม่โดนอีก แป๊บนึงพี่ถอยก่อนเออโอเคผมว่าเอาคาตานะออกแล้วกันอ่าดอกไม้ไฟนะฮะ อ่ะแล้วก็ไปหยิบ comic มา comic นี่ เออ มีเล่มเดียวใช่ไหม comic comic หยิบมา โอเค โอ้ประตูบ้านพี่ <laughs> พี่ไม่แจ้งซ่อมหน่อยเหรอ พี่ช่วยผมแจ้งหน่อยได้ไหมผมปวดหัวกับบั๊กเกมนี้มากเลย เออ นะพี่นะพี่บอก developer หน่อยนะ เก็บใส่กระเป๋าใช่ไหมทีนี้ปุ๊บเราก็เก็บกระเป๋า แล้วก็ออกเกมเข้าใหม่อือฮึผมกลับมาแล้วครับนาธานอ๋อนี่ไงเราเจอหนึ่งเล่มเหลือยี่สิบสี่โอเคไม่ยากทำ quest เอาปืนออกไปเลยเพราะว่ามันหยิบได้เรื่อยๆไม่เป็นไร ก็จะได้รอบหนึ่งสี่ช่อง มีกระจกมองข้างไม่มีกระจกมองหลัง เอ๊ะ เครื่องดับ เครื่องดับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไว้เปิดสิประตูเปิดยากจังเลย เครื่องร้อน ทำไมเครื่องร้อนล่ะ ทำไมเครื่องร้อนเดี๋ยวแป๊บนึง หยิบแล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนใส่หม้อน้ำก่อนแป๊บนึงเฮ้ยรถอย่าเพิ่งไหล อ่าเออใส่หม้อน้ำตรงไหน ที่ใส่หม้อน้ำอยู่ไหน โอ้ยรถ เกมเนี่ยคือจับอยู่นะจับหม้อน้ำอยู่แต่ว่าที่ใส่หม้อน้ำไม่ขึ้น รถก็เลยไหลไปเองเออก็ดีแฮะ <laughs> ใช้หม้อน้ำในการขับเคลื่อน ขับซ้ายขับขวาได้ไหม ลงไปนั่งเดี๋ยวหม้อน้ำคือหม้อน้ำก็ใส่ไปแล้วนะเมื่อกี้มันก็ลงล็อกแล้วทำไมรถยังร้อนล่ะ เกิดอะไรขึ้น มันร้อนได้ยังไง เดี๋ยวทีนี้ก็ใส่หม้อน้ำไม่ได้เลย มันของปลอมหรือเปล่าเนี่ยรถไม่ไหวเลยฮะคันนี้ ต้องแก้บั๊กเยอะมาก ผมสามารถดึงล้อจากในรถได้นะฮะ ถ้าผมกดปุ๊บล้อผมจะหลุดทันที มีซอมบี้ไหม ไม่มี มีขนมปังกินหน่อย นะหนังสือ สองเล่มเลย โอ้โอ้สามเล่มโอ้หนังสือเยอะมากเดี๋ยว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  สามเล่มสามเล่มกระเป๋าพอไหมเนี่ย แป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่ง <laughs> เคลียร์เจ้าของหนังสือก่อน อ่ะแค่นี้ก็เรียบร้อย ไม่ต้องสู้ให้เสียเวลา สามเล่ม ในกระเป๋าหนึ่งเล่มเป็นสี่เล่มพอดี หยิบมาแล้วก็ให้ขึ้นวาง รอบหนึ่งได้สี่เล่ม แล้วก็เก็บ มาแล้วก็ไปส่งพี่นาธาน เหลืออีกยี่สิบเล่มใช่ไหมใช่โอเค อ่ะขออนุญาตไปเก็บนอกรอบก่อนนะฮะรอบหน้าเดี๋ยวมาเจอกันกับรถคันนี้ รถบ้านนอนกลางทะเลทรายนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าฮะ